ตัดเองแล้ว
ตัดเองรถติดสอง
เราเอาอย่างหลัง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง
โอ้ยเอารถอย่างหลัง
YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ วันนี้มา
บ่ได้หรอกดอก
รีวิวขายหางครับพี่น้อง ขายคู่
อ้าวไม่ออกกันนะ
มีขายคู่กับขายแยกครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นหางบุกเบิกครับ ตาช้างของไคเฮงหลีนะครับ เป็น
มาให้เขาด้วย
ผานสามครับ ตัวนี้น่าจะโครงสี่โครงสี่โครงสี่ไว้ต่ำตัวนี้
ต้องซีทั้งสองอันนะ
โครงสี่นะครับตัวนี้แต่ว่าใช้ผานสามครับพี่น้องว่าสภาพสวยมากครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ส่วนข้างหลังนี่เป็นหางสี่โค้งสี่ เค เค ครับคันนี้ อาจจะยาวกว่า ยาวกว่าตัวไคเฮงหลีหน่อยครับ ประมาณข้อมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปิดไปที่สามหมื่นแปดครับ สามหมื่นแปดพัน
เออแล้วก็หันโตมาได้โอ้ลมที
แต่ว่าถ้ายกถ้ายกทั้งคู่นี่พี่น้อง ยกทั้งคู่นี่อยู่ที่เจ็ดหมื่นสองครับ
สายผ่านมาเลยอากาศกูเกี่ยวเสือเลย
เจ็ดหมื่นสองพันครับ
ก็เจ้าล่ะ
ถ้ายกเบิดคู่ทั้ง เค เค แล้วก็ไข่เฮงหลีครับ
เจ็บบ่ฮ้อน
หางสวยครับ
ใส่ต้องกระจอกว่าเสียขาเขาเฮียมันตัน
หูบูดนี่ยังยังโอเคอยู่นะพี่น้อง เอาสนใจติก็ติดต่อสอบถาม ศูนย์หกสามแปดแปดห้าหนึ่งหกห้าเจ็ด ครับ
เยี่ยวร้านเดิม
ดูของได้ที่ ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นครับพี่น้อง ผ่านใส่งานปกติครับ
ใช้อาร์ทีหน่อยเออแกแก
ใส่รุ่น M เอ็ม เจ็ด ขึ้นไปหน่อยเนาะ ใส่ เอ็ม เจ็ด ขึ้นไปครับพี่น้อง
บอกอีกแล้ว
ใส่รุ่น เอ็ม เจ็ด ขึ้นไปครับ
เป็นห้าเป็นห้าเก้าห้า
เอ็ม เจ็ด แปดห้าเก้าห้า ร้อยแปด ร้อยห้า เอ็กซ์ ใส่บ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นรถเกี่ยว
ใส่หกพันสิบก็ได้
ฟอร์ดนี่ก็ใส่ได้เนาะ ฟอร์ดนี่เป็นพวกหกพันหกก็ใส่ได้มั้งนี่ หรือ
หาที่ลอยใส่อะไรให้นี่ครับ
หกพันหก หกพันสิบครับพี่น้อง หกสี่ศูนย์
เบิดเบิดกับเบิด
ใส่ได้เบิดว่าแต่
เสียเงินอีกแล้วเขาเอาโลมาให้พันเอ็ด
สภาพสวยงามมาก สนใจติดต่อได้ครับ ยกคู่ ยกคู่นี่เจ็ด เจ็ดหมื่นสองนะครับ ถ้าแยก แยกถ้าโตเคเคนี่ อยู่สามหมื่น สามหมื่นแปดนะครับ ตัวนี้ก็ ส่วนตัวไข่หิงหลีครับพี่น้อง ตัวไข่หิงหลีอยู่ที่ อ่า สามหมื่น สามหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ ต่อรองได้ทั้ง ทั้งคู่นะ ต่อรองได้ทั้งคู่นะครับ มีบริการส่งครับ ไกลๆก็คิดตามระยะทางครับพี่น้อง สนใจดูได้ หางนี่ใช้งานปกติครับ ว่าโค้งนี่บ่มีบิดมีเบี้ยวครับพี่น้อง โค้งตรงนะครับ โค้งตรง ไปก็โอเคครับพี่น้อง ใบโอเคอยู่นะ ถือว่าเหลือหลายอยู่นะครับ เอ๊ะถ้าเปรียบเทียบการไถใส่กันนี่ ตัวนี้ไถดีเลย ถือว่า เค เค นี่เบาดีครับพี่น้อง ไถโอเคนะครับ ตัว เค เค ส่วนไข่แห้งลีเนี่ยอาจจะหนักแน่น้อยหนึ่งนะครับ ความยาวนี่ไข่แห้งลีก็สิสั้นกว่าอยู่ครับ สั้นกว่าประมาณข้อมือนะครับ เอาสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ศูนย์หกสามแปดแปดห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดครับ ดูรถได้ที่บ้านหนองหว้าครับ อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง สนใจติดต่อสอบถามจากได้ยกชุดหรือว่า หรือว่าแยกก็ได้นะครับ มีบริการส่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ